โอ้ยแล้วอีหนวดคาเคนก็ตีเราด้วยโอ้ยโอ้ยกินกินกิน โอ้ยมีอีกตัวหนึ่งนี่หว่า นึกว่าหนวดคาเคนตี ผลไม้เต็มเปี่ยมกินเข้าไป
ไหนคาเคน ไปไหนแล้ว
เรือขึ้นไปก่อนน่าอยู่ข้างบน
โอ้ยยาวไกลเลย โอ้
เฮ้ยมันดึงเขาขึ้นไปแล้ว
โอ้ มายิงมันอยู่ ไม่รู้เหมือนกันว่ายิงทำไม
โอ้ย
โอ้ย
ได้หน้ามันมาแล้ว
อิว
ยิงหน้ามัน ยิงมัน ยิงรัว
ยิงไม่ได้ต้องยิงหนวด
ๆมืออีหน้ามันนี่แหละ
มันไม่มีขึ้นว่าโดน damage เลย
เออยิงไปเรื่อยๆเลยมันก็ โดนมาโดนมาโดนอยู่
อิว
อุ้ยหืม ตายหมึกใส่เหรอ เออ
โอ้ย
กระสุนหมด
โอ้ยหนวด
โอ้ยพลาด เข้าเบ้าตา
โอ้ยหนวด
เออ
นี่แน่ ตบเร็ว
โอ้ยมันจะมันโขบอีกแล้วมันโขบมันโขบ
ขบเหรอ โอ้ยหนวด
เอ้ยพี่ได้กินข้าวก่อนอย่าระวังด้วย
ไม่เป็นไร เลือดเขาเยอะเลือดเขาเยอะ โอ้ย
มาไปแล้วมันจะโขบอีกแล้วเอื้อ
ปล่อยกรดใส่เขา โอ้ยกัดเก่งจังเลย ทำไมน้องกัดเก่ง พูดไปแล้ว
แล้วอ่ะ ไปแล้วปีนขึ้นเสากระโดงมา ปีนมาปีนมา
เอากล่องไปด้วย
เอากล่องไปด้วยแล้ว ไหนวะ เอ้า ไม่ไม่ใช่ว่าเราต้องหมุนตัวเอง
กระโดดข้ามไปเหรอ
เราต้องหมุนตัวเองขึ้นไปอีก เดี๋ยวนะ
ได้เลย
หมุนขึ้นหมุนขึ้นหมุนขึ้นให้สุดเลย หมุนได้คนเดียวด้วย
ขึ้นไปเลยขึ้นไปรอเลย
โอเค
ขึ้นไปรอเลย
I shall take exquisite pleasure in exterminating you myself.
จะมาฆ่าเราแล้ว
คือเราต้องโดดไปหาปะการังสีแดงๆเนี่ยพี่ได้ ขึ้นอีกขึ้นอีก
อืม สุดแล้ว
มามามาปีนขึ้นมามีปีนขึ้นมา ใช่ปะวะ ล่วง ใช่ปะเนี่ย หลงทางแล้ว อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
ใช่ ใช่ดิ
ใช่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  นี่นี่นี่ปุ๊บแล้วก็กระโดดทางนี้ปุ๊บ
โอ้โห ไม่ชอบ
โอเค เอ้ยล่วง
ลงไปแล้ว ลงไปแล้ว
โดดไป
เขาผ่านเข้ามาแล้ว เขาเข้ามาแล้ว บุ้ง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 
โอเคเข้ามาแล้ว
เข้ามาแล้วไปเร็ว
Chest of Sorrow มาแล้ว กำลังว่ายไปกำลังว่ายไป
น้ำเลยเล่นอันนี้ เราเชลซอโล่มาทำให้มันน้ำท่วมเหรอ
เขาได้เอากล่องมาด้วยไหมเนี่ย
อ้าวดีเป็นคนแบกกล่องไหมเหรอ
เอามาอยู่ เขากลัวเขาตีแล้วเขาหยิบไม่ทัน
<laughs> เขาตีให้แล้ว
คือเขาตีแล้วเขาก็
ไปไม่ได้ติด
มาแล้วมาแล้วเออนี่ เดี๋ยวก่อนที่ได้เราต้องเอานี้ไปวางที่ หน้านี้แล้วมันจะเปิด
ทำไมอ่ะ
achievement achievement จริงๆมันมีหลาย achievement มาก แต่ว่าเอาแค่นี้แหละ
วัด
ที่ได้อ่านอีขีดขีดในห้องนี้ให้หมดก็ได้เป็น achievement เหมือนกันแต่จริงๆมันมี achievement หลายอย่างมากในเนี้ย ห้าอันนะมีห้าอัน
วัด เขาจะเอากล่องมาใส่ในนี้ทำไม เอากล่องกลับมาส่งที่บ้านนี่หรอ
ได้
ไปกันเถอะ
เอาผลไม้ใส่กระเป๋าไปเต็มยัง
เอามาแล้ว
เย้ มันเปลี่ยนปงเปลี่ยนปืนอะไรตอนนี้ได้ปะ
เขาเปลี่ยนเป็นลูกซองเหมือนเดิมละ
เออเออ หยิบไปด้วยอันหนึ่ง ไป โอ้กำลังอยู่ด้านบนที่ได้ โอเคไปแล้ว ปึ๊บ
ได้หมามาแทน บุ้ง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 อ้าวอันนี้ไม่ใช่ห้องน้ำนี่หว่า
เอ้ยมีอันทาปะการังเต็มเลย
ให้มาเยอะแยะ
Face to face at last.
ตรงนี้ต้องสู้อะสิ
What strange creatures you land dwellers are.
เอามาให้น้องดีแล้ว กำลังวางตรงนี้
How comical. And yet when I stare into your eyes, I sense you truly do not know why it is we sirens despise you so.
คอมิคอล นี่เหรอ
อุ๊ย
No matter. You are to be granted a singular honor, to have your life ended by a monarch of the sirens.
<laughs>
We who have ruled below the waves for
วาย
เอา หมาจมน้ำ
centuries, while your species scratched and squabbled in the dirt.
จะพาเราไปไหนอ่ะ
Now, bow down to me and die!
เอา
เป็นหัวฉันแล้วก็ตายซะ กรีด
มันอยู่ไหนอ่ะ
มาว่ะสู้ Queen of Silence ไม่ได้
เอาเห็นละ
สู้มัน เออแต่ นี่จะต้องขึ้นมาหายใจ
A new age shall soon begin!
ด้วยนะ ดำลงไปสู้มันได้แต่จะต้องขึ้นมาหายใจด้วย
อ่า
อยู่ไหนแล้ววะ
อยู่กับเขา
ไหนวะ ข้างบนน้
อยู่ข้างบน
Is that the best you can do?
ำเอา
เพิ่งเริ่มต้นเอง
เอาดิเอาดิ ยิง
ทำไมง่ายจัง
มันเป็นตัวบอสมันน่าจะ
ต้องมีหลายร่างเปล่า
ต้องยิง
I go where you
โว้
หลายตลบ
cannot follow!
ขึ้นไปหายใจกัน
Deal with these intruders!
เออ ออกมาเร็วเจ๊
ไหนแล้ว อยู่ไหนแล้ว
โอ้ยมันมีลูกน้องด้วย มีลูกน้องมันด้วย
น้องก้อน
เห็นที่ได้เป็นไซเรนอีกแล้วไหม
You would make a fine morsel for my daughter.
My daughter นี่ลูกสาวหมดเลยเลยเนี่ย
นั่นสิ งานอยู่ข้างบน
เขาเป็น อาชีพนี้มาคนเร็ว
ไม้หมด
เต็มไปเลยนี่
เออ ไม้ก่อนไม้อยู่ข้างล่าง
The sirens shall rise!
เออ ไซเรน เจริญ
The sea shall protect me!
เรียกอีกแล้วลูกน้อง
Protect your queen!
เอ๊ะ กินก่อน เงียบเงียบเงียบ เงียบ ลูกน้องเยอะแล้วนะ เอ้ย เอาสลายไปกับมืออ๋อได้แล้ว
Humans betrayed us before. Never again!
ไปไหนเนี่ย
อ๋อ
Davy Jones wishes you destroyed, and I shall oblige him.
ไป
พูดมากจังเลย
แสดงว่าไอ้นี่มันร่วมมือกับเดวี่โจนสินะ
นั่นสิ
ขอเขาร่วมมือกับไซเรนอย่างนั้นเหรอเดวี่โจน
ไปไหนเนี่ย
ยิงไม่โดนสักทีเว้ย
How simple a task to lure you here with my
ยิงโดนกระสุนลูกน้องมัน เอาอีนี่
อุ้ย
song.
มันแค่ล่อเรามาที่นี่มันบอก อะไรวะ
Enough!
เดี๋ยวมาฆ่าเลยนะพอกันที
I
ล่อมาให้ฆ่าตัวเอง
cannot.
อ่ะได้แล้ว
เออเอาอีก
My Siren King, forgive me.
เออ
มี Siren King ด้วยเหรอ
I only wish to avenge you.
จริงเหรอเนี่ย
มีสามีด้วย
เอาขึ้นไปหายใจก่อนแป๊บ
มี Siren King Siren Queen
อุ้ยร้องอ่ะ ตาย defeated เยี่ยม
อ้าวน้ำหาย
น้ำหมด ยิงอีกอะ โหหมานั่งรอ สำเร็จแล้วพี่ได้
แม่หมามีกุญแจด้วย
ก็มันเป็น
ไหนนะ
หมาเนื้อเรื่อง ก็เป็นหมาในเรื่องที่เขาซื้อมาเฉย เราก็ต้องตีตรงนี้แล้วเราก็โดดลงไปใช่ไหมสูง อย่า
ไหนได้บ้างนะ
อุ๊ย
เอาติด
ไปไงต่ออะ
ต้องยิงอะไรสักอย่าง นี่ไง
อืม อืม ไป
แตกวะ ฮ่อ มาเลย มีอะไรอีก
แม่ยิงหุ่นพวกนี้ให้แตกยิงให้แตก
ไหนหุ่นเอาขึ้นไม่ได้
เนี่ยเนี่ย
เอาขึ้นไม่ได้ จนดูดมาข้างล่าง
ติดบ้าเหรอ
เออ
ไหนอะ
ขึ้นไม่ได้ ไหนหุ่น
ริมนี้คือริมนี้ดู โดดไม่ได้โดดขึ้นมา มายิงอันนี้ยิงให้แตก
มันหน้าตาเหมือน Terminator เลย จะแตกไหมวันนี้ เมดูซ่าเหรอ โอ้มีคน
มีคนล้มลงมา ลูกเรือ ลูกเรือ
ลูกเรือใครอ่ะหน้าตาเหมือนกับ
คุณกิฟส์
คนเรามันว่าเหมือนเลย ใช่จริงด้วย
Mother's love, but that's one dream I'm glad to be woke from.
คุณ กิฟส์
เป็นเรือลูกเรือของแจ็คจริง
Huh? My head's still ringing.
ด้วย
Well, that song
ใช่เพราะเรือแบ็คโฮ มัน
was so sad.
เอาโซ่ล่ามไว้ตรงนี้แล้ว มันจับแล้วก็
There were words, too, weren't there?
ขัง
Ah, it's all fading away.
Me, I just as soon as not remember. Oh, I assume we have you to thank for our rescue. After we were captured by those scaly songstresses, I thought we'd be fish food for sure.
อ่ะยิงไม่ได้
Joshua Gibbs, at your service, first mate of the Black Pearl. Well, former first mate now. The Dutchman, she finally overtook us, and we were dragged down right along with her. But then, as you're in possession of Jack's compass, I'd wager you've already seen the fate of the Pearl. As to her captain, since you're here, might I surmise that Jack's not quite as dead as we were led to believe? Got himself into a whole new world of trouble, I'll be bound.
If the captain's in peril, we gotta rescue him.
And get captured again? You heard what the siren said. Davy Jones wants to turn this place into his new locker,
เราต้องไปช่วยแจ็ค
and we want us first in line. Besides, you know the code. Anyone who falls behind is left behind.
ช่วยแจ็คที่ไหนข้าง ล่างเหรอ
Aye, Anna Maria.
ไปเลยแล้วกัน
And where would that have left
เดี๋ยวดิ
No, I think the pirates will least
เราต้องฟังเขาพูดจนจบอะ
on the code.
<laughs>
Also,
Got the treasure, so we can't go home until we find it.
I hate it when you have a point. Fine.
กัปตันยังมี สมบัตินั่นอยู่เพราะ
Rescue it is.
เรากลับบ้านไม่ได้จนกว่าเราจะเจอเขา
Where do we start?
Well, we brought Jack back from the dead once before, so we know it can be done. We all just need to put our heads together with anyone who's willing to help.
ทำไง จะให้พวกเราไปช่วย
เออ
Oh, and I'll be needing Jack's compass if we're to find our way to friendlier shores.
อืม
ไอ้เรา มี
But we've still a debt to repay, so we'll gladly help you any way we can once we've reached land.
พี่ได้ไปหยิบมา
เรามี
If the winds be fair, we'll meet again soon. For now, farewell.
คือเข็มทิศที่เราอยากได้มันเอาไปทำไม
เอา ลาก่อย
เข็มทิศที่ตอนแรกมันอุตส่าห์ให้เขา
ไปแล้ว เอาไปให้แจ็คเปล่าไปตามตามหาแจ็คช่วยกันตามหาแจ็ค เดี๋ยวพี่ได้โดดลงไปอีกแล้ว ต้องไปทางไหนเนี่ยทางนี้เหรอ
ไปแล้วนี่ ออกมาเออ
อ๋อ
อ๋อออกมาแล้ว
ได้เงินแล้ว
จบแล้วเหรอ
จบแล้ว
เย้
หา mermaid แล้วก็กดกลับเรือกันดีกว่า เพราะไม่อยากจะว่ายน้ำไป
นั่นก็ mermaid อยู่ mermaid อยู่ข้างใน mermaid อยู่ข้างใน น้องดีไปไหน อุ้ยได้ดาบ กลับเรือ เย้ เหนื่อยเลย ดาบจนจะเวียนหัวแล้ว
จบแล้วพี่แหละ เอา กลับเรือตรงไหนอ่ะ
เข้ามาข้างในเข้ามาข้างในที่เดิมอะ ที่ที่ออกมา มันมีรูปปั้นอยู่
อ่างั้นไม่เป็นไร กลับเรือไปเลยพี่ได้
กลับมาแล้ว
เอาละ chapter วันนี้จบแล้ว
เย้ได้พักแล้ว เวียนหัวจัดเลย
ไปพักกันก่อนวันนี้ เราวันนี้พอ
Yes.